มาครับ ถึงคิวเจ้า Arai RC นะครับ มา แรมซ้ายขวานะครับ ของเพิ่งมานะครับ นี่ของใหม่ กริป นะครับ โอเค มา ขึ้นแท่นเลยดีกว่าลูกมา เดิมแล้วใบนี้เข้ามาทำโปรแกรมที่ เกี่ยวกับ remove PPF ออก แล้วก็ เราก็จะต้องทำ Full Dimension ให้กับเขาครับผม เราจะขัดปรับผิวนะครับ โดยการที่เรา เอาอย่างเงี้ยแหละ อย่างนี้แหละ เป็นทรงนี้แหละ เป็นหมวกแบบหมวกเหมือน <laughs> หมวกปลอมอย่างนี้แหละ เอาไปกลมๆไปเลยลูก โอเคครับ นี่เชล Rr5 นะทำไมกลมได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับ กลไกรื้อ แรมรื้อทุกอย่างรื้อ คือรื้อหมดเลยนะครับตรงนี้ไม่รื้อ เดี๋ยวขอดูหน่อย ปรับกับตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ให้ปรับกับตรงนี้นะครับ แล้วพอเราปรับผิวเสร็จแล้วครับ การเราลงเซรามิกเราจะประกอบแรมเข้าไปก่อนนะ แต่จะยังไม่ใส่ Air Wing นะครับ แล้วก็ ช่องลมตรงกลางนี้เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะใส่ดีไหมแต่โดยปกติแล้วเราก็จะไม่ได้ใส่เข้าไปตอนเราลงเซรามิกเพราะเราอยากลงเซรามิกใต้นี้ด้วยครับ มันเลยทำให้เราคิดว่า เราไปต่อแบบนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่า หลังจาก remove PPF ออกเรียบร้อยนะครับ เนียนอะเอาอย่างนี้ดีกว่า คือหมวกใบนี้มันแทบจะไม่มีตำหนิอยู่แล้ว ตั้งแต่ผมใช้อะนี่ผมเป็นเจ้าของเก่าเขาเองนะ ผมขายให้พี่คนนี้ไปครับ ก็ได้วนกลับมาดูแล ก็หลายๆใบอะครับที่ผมขายไป หมวกสะสมหลายๆใบที่ผมขายไป ผมได้วนกลับมาดูแลแทบทุกใบเลยนะ อะไรที่เป็นหมวกผมเอง หมวกส่วนตัวผมเอง ผมเจอแบบนี้ตลอดเลย โอเคครับ ขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณเจ้าของใบนี้พี่กบนะครับ ซื้อกับผมไม่รู้แบบกี่ใบแล้วว่าเป็นพี่กบซื้อกับผมเยอะมากครับ แล้วก็เอาหมวกมาดูแลกับผม เอารถมาดูแลกับผมนะครับ ด้วยการที่เราทำ detailing ให้นะครับ มากกว่า10ใบอะหมวกเขาอะเยอะมากครับ โอเค ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจครับผมที่ไว้วางใจเรานะครับ โอเค ใบนี้เราทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราลูบฝุ่นออกหน่อยนึงเนี่ยนี่ขนาดว่าเรานอนตู้นะ เห็นว่านั่นตู้นั้นนะชั้นนั้นนะคือของเขาคนเดียวเลยนะนั่นคืออะไรเขาคนเดียวเลยนะเห็นไหม มันยังมีฝุ่นเลย คือฝุ่นนะครับร้านเราอยู่ติดริมถนนครับ มันจะมีฝุ่นอย่างนี้แหละ นี่ขนาดว่านอนตู้นะ แต่ว่านอนตู้มาประมาณเดือนหนึ่งโดนฝุ่นประมาณนี้ก็ถือว่าก็โอเคครับ ได้อยู่รับได้อยู่ครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปแปะผ้าเทป detail แล้วก็ preset กันเลยดีกว่า ครับผม เรา PCS T step ได้ตามที่เราวางแผนไว้ แต่ก่อนหน้าที่จะเป็น T step ได้คือ calibrate แบบมั่วเลยนะ <laughs> calibrate มั่วเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเปิดด้วยการที่เราใช้ ขนแกะของคาโปนะครับ ทีนี้ครับขนแกะคาโปข้อดีคือเปิดผิวครับ ข้อเสียเลยคือการที่เขาทิ้งรอยขนแกะไว้ ขนแกะ เป็นทุกยี่ห้อนะ ไม่เกี่ยวนะ เขาทิ้งรอยมากหรือน้อยแค่นั้นเอง ทีนี้เราก็เลย calibrate ด้วยการที่เราใช้ Uno Protect ก่อนนะครับ ทีนี้ไม่จบนะครับ เราเลย กลับมาใช้ที่ฟองน้ำ เป็นตัว Hard Medium นะครับ Hard Medium เราจับคู่เข้ากับ 0406 สรุปไม่จบอีกนะครับ คือใสแต่ยังมัวอยู่ยัง มันเขาเรียกว่ามันเป็น ริ้วๆอ่ะ คือสาย detailing จะมองออกนะครับ คือจะไม่ได้ใสแบบนี้ครับ จะยังมัวๆอยู่ นี่คือใสมากนะครับ ทีนี้ เราก็เลย เรารู้แล้วว่าจะยังไงต่อ แต่ เราแอบอย่างนี้ครับ โดยปกติแล้วเราจะต้องใช้ ลูเปสตัวนี้ แต่วันนี้ครับ ขอใช้คัตแม็กครับ กับฟองน้ำ hard เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราไล่ step ไปอะครับ แล้วเราต้องการให้เขา low dust low dust คือสังเกตดีๆว่าวันนี้ฝุ่นขัดจะน้อยมาก บนพื้นที่ตรงนี้คือจะน้อยมากนะครับ เราก็เลยใช้ตัว low dust นะครับ เพื่อมาจัดการเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ความถึกของตัวนี้จะน้อยกว่าเจ้าตัวนี้ถูกไหม เรา calibrate ไปแล้ว two step two step ในการ calibrate ไม่เกี่ยวกับ PCS นะ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ชิ้นงานบางครับ เราจึงเลือกเขานะครับ แล้วพอมาตัว medium นะครับ เรามาที่ตัวนี้ ครับ แต่ด้วยฟองน้ำ medium hard นะครับนี่เราเตรียมฟองน้ำมาเลยเห็นไหมสังเกตดีๆเราเตรียมฟองน้ำมาอีกนะครับพอเรากะว่าถ้า medium hard แล้วเอ้ยไม่ใช่ hard medium ถ้าเราใช้ hard medium แล้วไม่จบนะครับเราก็จะไปที่ตัวนี้นะครับแต่ทีนี้มันจบนะครับเราก็เลยมาจบที่ Lupes นะครับ Lupes เนี่ยจริงๆแล้วเราแอบนิดนึงเราแอบ การ ใช้ Uno Protect เสร็จแล้วทีนี้ Uno Protect ก็สวยแล้วครับคือดีแล้วครับแต่แอบเพิ่มตัวนี้ให้อีกนิดนึงนะครับมันคือ Finish นะครับ Finish กับฟองน้ำโหนี่คือ super soft แล้วนะ ฟองน้ำดำนี่คือ super soft แล้วนะครับ เราใช้ super soft กับส่วนนี้ ส่วนปาก นะครับเพราะปากจะมีอะไหล่ตัวนี้ มันมีอะไหล่ปากอยู่นะครับ เราก็เลยคิดว่าเราใช้เป็นฟองน้ำ super soft จะดีกว่านะครับริ้วรอยทั้งใบคือหายไปแน่นอนนะครับ หายแล้วนะครับใสแล้วนะครับ แล้ว ทีนี้ไอตัวดำจุกจิกตามพื้นดำเนี่ยคือดำจุกจิกมันหายหมดเลยอันนี้คราบน้ำยาเฉยๆเดี๋ยวเช็ดอีกทีก็หายแล้วเช็ดด้วย IPA ก็หายแล้วนะครับ นะ ไม่มี metallic แต่หมวกนี่โคตรใสใสมากนะครับใสจริงนะครับแล้วก็ ใบนี้จะได้ใช้เซรามิกอันดับ2ของโลกครับเป็น G-Technic Serum นะครับ Ultra นะครับ จะได้ใช้ตัวนี้ด้วยแต่เราต้องประกอบแรมด้านบนเข้าไปก่อนนะครับเพื่อการลงเซรามิกที่แรมด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแรมก็จะลงได้แต่เช็ดยากเพราะฉะนั้นเราเอามันลงตรงนี้แล้วเช็ดตรงนี้ดีกว่า จะแจ๋วกว่าครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวไป IPN ก่อน ตอนเราแกะออกอะครับ เราก็จะเก็บตัวนี้ไว้ด้วยตัวนี้ครับให้ความสำคัญในเรื่องของ position นะครับมันเป็น กาวสองหน้าอยู่แล้วนะครับมันจะอยู่ด้านหลังของเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่เป็นอะไรไหมไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ position ตัวนี้ครับถ้ามันเปลี่ยนไปเนี่ย จะทำให้อะไหล่ตัวนี้เสียนะครับแต่ถ้าในกรณีที่มันไม่มีจริงๆนะครับตัวนี้ ต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งลองจะไม่เพียวๆคือเพียวก็ใช้ได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ใช้ได้ครับแต่ระยะยาวตัวนี้เสียนะต้องบอกไว้ก่อนโอเค มา IPA เรียบร้อยครับผม เตรียม ขอบยางสวยเหมือนเดิมแล้วครับผม มา ประกอบก่อน มา ถึงเวลาที่เราจะต้อง keep condition ดีๆแบบนี้ไว้ด้วยเซรามิกอันดับ 2 ของโลกครับ จะบอกว่า Visor ครับคือ wrap ไว้นะครับไม่เหมาะกับการที่จะเคลือบ เราคิดว่าไม่เหมาะกับทั้ง Halo แล้วก็ไม่เหมาะกับทั้ง Flyby 30 เลยนะครับเพราะว่ามันเป็น visor ครับมันเป็นมุมมองที่คุณจะต้องมองออกเราไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันจะส่งผลดีไหมเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเคลือบด้วย soft coat ให้อย่างนี้จะดีกว่าเราขออนุญาตเปลี่ยนเคมีนะครับ อ่ะโอเคสำหรับ visor จบไป ชิ้นที่มี clear coat ครับที่มีแลกเกอร์นะครับโดนตัวนี้แน่นอนนะครับชิ้นที่เป็นชิ้นดำนะครับโดนตัวนี้แน่นอนครับผมแอปพลิเคชันที่ใช้คือแยกใช้นะครับนี่คือ C4 เราเขียนไว้แล้วเพราะว่าเรากลัวหยิบผิดแค่นั้นเองเราอาจจะตัดแบบไม่ค่อยสวยนะต้องขออภัยด้วยนะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มลงเซรามิกกันเลยดีกว่า baby มากลงทีละหน้าแค่นี้พอ มันหนาเลยเห็นไหมล่ะ มันหนามันหนา เสร็จจบพร้อมส่งมอบครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาอุ้มให้ดูนะครับ ลืม โอเคครับผม อันนี้คืออะไหล่เก่าของเขา ไหนวะอุ้ยขอโทษขอโทษอยู่นี่ ครับ อันนี้คืออะไหล่เดิมที่มีปัญหานะครับเราก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับคือมีแค่นี้นะครับกับ Arai RC นะครับ Arai RC ใบนี้ครับเข้ามา remove wrap แล้วก็ ทำโปรแกรม Full Dimension ไปนะครับ เราก็ทำการอบโอโซนทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ภายนอกนะครับเคลียร์ผิวเปลี่ยนอะไรเห็นไหมดูความ วาวของมันละกันนะครับ เพราะว่าเราใช้เซรามิกอันดับ 2 ของโลกครับ มันก็เลย ได้ผลตอบรับที่เป็นแบบนี้นะครับ ดูแล้วกันนะครับ มันวาวมากนะครับ มันวาวแล้วมันว้าวมากนะครับ visor ครับไม่สามารถที่จะเคลือบอะไรได้นะครับ ใส่ได้แต่ top coat อย่างเดียวเพราะว่า wrap มาครับ เราใช้เป็น DG Coating ที่เป็น Super Hydrophobic ให้ครับผม เดี๋ยวนะ ตรงนี้มี นิดนึง อ่ะ โอเค Arai RC เป็นหมวกที่เบามากครับ รู้สึกได้เลยถือมือเดียวถือจากมือข้างเดิมคือมือฝั่งซ้าย ผมจะถือมือซ้ายแล้วถ่ายถือกล้องมือขวานะครับ คือ แล้วก็ใบนี้ครับเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะแบบ ใหญ่ แล้วก็ใช้เวลายืดยาวเพราะว่าสั่งอะไรนะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็คือแรมตัวนี้ 2 ตัวคู่หนึ่งเลยครับ เพราะว่าอันเก่าเดิมคือลอกแล้วสีมันติดใช่ไหมครับ ใบนี้คือ wrap มาเป็นหมวกใบเก่าที่ผมเคยขายไป ใบนี้เคยพาผมไปถนนหมายเลข 3เราประกอบแรมเข้าไปก่อนที่เราจะ coat นะครับ เพราะว่าถ้าเรา coat ไปแล้วครับ ตัวนี้ค่อนข้างลื่นมากนะครับ พอเวลาที่เราแปะกับอะไหล่เข้าไปอ่ะบางทีมันไม่ชัวร์ มันแปะได้ครับ มันใช้โบร้อนอัดได้นะครับ hot air เป่าได้ แต่ว่ามันก็ไม่ชัวร์เนาะ เราก็เลยเอาชัวร์ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันจะสัมพันธ์ไปด้วยขาจับ Air Wing แล้วก็มี Air Wing อีกนะครับ มันเยอะแยะมากมาย เราก็เลยต้อง make sure นะครับ แต่จบแล้วก็ รู้สึก หายเหนื่อย โคตรโคตรหายเหนื่อย ใบนี้โคตรหายเหนื่อยแบบส่งกลับได้ในวันพรุ่งนี้นี่คือโคตรดี โคตรหายเหนื่อยนะครับ เงาได้เบอร์นั้นอะดูดิ นี่แหละคือเซรามิกอันดับ 2 ของโลก มันดีครับ โคตรดี ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็หายเหนื่อยมากๆ ครับ งั้น Arai RC ใบนี้ เดี๋ยวนะ เราทำอะไรไปบ้างวะ โอเค โอเค เราพูดครบแล้ว เราพูดครบแล้ว โอเค <laughs> งั้น อ๋อ เดี๋ยวนะ เซรามิกที่เราลงบน clear coat นะครับ จะเป็นเซรามิกอันดับ 2 ของโลกคือ Gtechniq Ceram Ultra นะครับ แล้วก็ยางชิ้นดำนะครับ ก็คือเป็น C4 ให้ C4 เขาทำหน้าที่ไปนะครับ นวมภายในเราสปาโอโซนให้เรียบร้อยครับผม PCS ถึง T Step นะครับ ด้วยลูเปสทั้งระบบนะครับ โอเค งั้นเราปิด job ได้แล้ว Arai RC เราปิด job ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ